<laughs> เลิศสะแมนแตนเลยบ่ อากาศดี อากาศดีอีหลีเด้ บ่เลิศสะแมนแตนเลยเบิ่งเบิ่งสิเบิ่งอันนี้ นี่ข้างบ้าน ย่อยซ้ำซาอยู่อันหมากนั่นไหมจ้าหมากอันส้มโอ มันนะมักส้มโอ มันนะบักพร้าวน้ำหอม มันสมาลายแท้อู้มันสมาลายแท้ข้างบ้านมันย่อลงมาเซ็ตยายชมพู่อีกแล้วบ่เลิศสะแมนแตนเลยบ่มักส้มโอบ่พุ่นน่ะหลายอีหลีได้ของข้างบ้าน <laughs> ต้นไม้ยายชมพู่ก็ตัดแล้วบ่ตัดออก อันนี้กำลังบาน โบยกันมันโบยกัน <laughs> บอกกันสิว่าผิด เลิศสะแมนแตนเลยดอกไม้กำลังบานอากาศมันดีไหมจ้าอุ้ยลืมลืมสวัสดีจ้าพี่น้องสุขุมสุขคนสบายดีกันบ่จ้าค่อยก็สบายดีอยู่โบยเอาอากาศมาอ้างซื่อๆบ่เลิศสะแมนแตนเลยนี่สวนสวนข้างบ้าน สวนข้างบ้าน อันนี้กำลังออกดอกเห็นบ่นี่กำลังออกดอก เลิศสะแมนแตนเลยโบยกลับมาหายายชมพู่ก่อน อู้ยายชมพู่ตัวไหนปากคือผู้งามแท้โบ เลิศสะแมนแตนเลย จะถูกจะแดงก็จะถูกจะแพงเอาแดงเข้าไว้เห็นบ่เลิศสะแมนแตนเลยสิไปช้อปปิ้งซะได้แล้วนี่ก่อนไปช้อปปิ้ง ออนสดให้พี่น้องสุขุสุคนก่อน <laughs> มาเลิศสะแมนแตนเลยญาติพี่น้องสุขุสุคนคิดฮอดเนาะจ้ะเนาะไปช้อปปิ้ง จะไปช้อปปิ้งบ่ พ่อใหญ่ตัดหญ้าอยู่ข้างนอกพุ่นน่ะ พ่อใหญ่ตัดหญ้าอยู่ข้างนอก ดอกไม้กับบานเลยเห็นบ่สีเหลืองๆเห็นบ่นั่นน่ะ พุ่นน่ะเดะบานหมดแล้วสีแดงอ่ะ <laughs> พุ่นน่ะสีขาวอ่ะบ่เลยสะแมนแตนเลยพุ่นน่ะสระว่ายน้ำอ่ะ ใสติงลิงเลยอันนี้มันเป็นสายอันทำความสะอาดได้นี่เห็นบ่บ่ต้องทำความสะอาดสายนี่เฮ็ดให้เรียบร้อยเห็นบ่มันดูด มันดูดขี้เหอะดูดอีหยังให้บ่ดูดขี้ที่เป็นสกปรกไหมจ้ะเป็นขี้ฝุ่นขี้หยังมันดูดให้บ่น้ำใสติงลิงเลยแต่ว่ามันเล่นน้ำบ่ได้เพราะหยังมันหนาวมันหนาวมันหนาว นี่สวน อันนี้เป็นคนแคะทั้งเกต คนแคะทั้งเกตเบาเลยสมัยแต่เลยอันนี้เป็นต้นอัน ทับทิมดอกจ้ายายพูดตัดมันให้มันโปร่งใหม่เป็นดอกไม้เห็นบ่ เป็นดอกไม้มันบ่ทันได้ออกออกดอกบ่ทันได้ออกดอกอู้อันนี้บานแล้วเห็นบ่โดยสมัยแต่เลยนี่บักหำน้อย บักหำน้อยคอยรัก พุ่นพ่อใหญ่ตัดหญ้าอยู่พุ่น อันนี้บานหมดแล้วเห็นบ่ มึงต้นอันนี้ต้นปาล์มต้นปาล์มมันสูงคักบ่ เบาเลยสมัยแต่เลย พุ่นน่ะ สูงเลยเด้สูงเกลียวเดียวเลยพุ่นน่ะเบาเลยสมัยแต่เลยโอ้ยตะเวนตะเวนตะเวนแทงดัก มีหมูพร้อมหมูอุดอุด <laughs> หมูอุดอุดยายผู้เกิดปีหมูไงก็เลยมีหมูเลี้ยงเลี้ยงฮอดหมูเด้ <laughs> เศรษฐกิจมันย่ำแย่ไงเลี้ยงหมู <laughs> เลี้ยงหมูไว้ขากิน <laughs> เลยสมัยแต่เลย <laughs> นี่ก็ต้นเฟิร์น ต้นเฟิร์นค่ะ มีดอกไม้มีอย่างโบสะเอิ้นกำลังสิว่ากำลังสิว่าสาว่าซั่นสวนสวนดอกไม้ยายชมพู่เบ้อเลยสมัยแต่เลย อ่านคอมเมนต์กันแบบนึง มาแล้วมาแล้ว ดีค่ะยายชมพูสวัสดีนะคะมีเวลาไหมมีค่ะมันปิดประเทศแล้วปิดประเทศออสเตรเลียแล้วปิดประเทศปิด เมียงแล้วบ่นี่ก็เป็นอันนี้บ่ให้มันให้มันเลี้ยวขึ้นมาจังซี่ มันปิดประเทศแล้วออสเตรเลียน่ะ ปิดประเทศได้โดนแล้วมาปิดประเทศออสเตรเลีย ปิดฮอดจังหวัด ยังซิดนีย์ข้ามมาเมลเบิร์นก็บ่ได้เด้อืม บ่ซิดนีย์ข้ามมาเมลเบิร์นก็บ่ได้ทางอื่นก็ข้ามมาเมลเบิร์นก็บ่ได้เมลเบิร์นข้ามไปทางอื่นก็บ่ได้เห็นบ่เพิ่นปิด ปิดทั้งประเทศปิดทั้งเมือง อืม เลือดสแมนแตนเลย แต่ทางออสเตรเลียดีอยู่อ่าคนที่ตกงานที่เพิ่นปิดประเทศที่พวกคนที่ตกงานบ่มีรายได้ช่วงที่เพิ่นปิดประเทศช่วงที่ตกงานนี่รัฐบาลเพิ่นซอยเหลือเห็นบ่ บ่คือเมืองไทยเฮาเนาะอันนี้เป็นต้นอัน ต้นนี้หยังนี่ต้นใบบักกูดมันกำลังออกดอก เมืองไทยเฮารัฐบาลบ่ซอยเลยเนาะตกงานกันกลับบ้านนอกกันแต่ตึมๆตะเลียตน เออคันอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลในกรุงเทพบ่มีงานเฮ็ดก็บ่มีเงินแม่นบ่อดตายอย่างเดียวแม่นบ่พวกเจ้าว่าบ่ ต้องกลับบ้านแล้วนี่กลับบ้านไปจ้ำไปแดกไปจอมไปกินข้าวในเหล้าในไหเฮาเนาะแม่นบ่คันบ่กลับบ้านรัฐบาลเพิ่นก็บ่ซอยบ่เอาเงินมาจุนเจือประชาชนเนาะจ้าเนาะมันบ่คือต่างประเทศเด้ เห็นบ่ เนี่ยออสเตรเลียออสเตรเลียเนี่ยเห็นบ่ออสเตรเลียเนี่ยหรือต่างประเทศทางอื่นน่ะเพิ่นแบบว่ามีเงินชดเชยให้ให้อ่าประชากรประชาชนเพิ่นอืมมีเงินชดเชยให้ประชาชนเพิ่นได้อยู่ดีกินดีไงได้บ่ตกทุกข์ได้ยากเวลาบ่มีงานทำเวลามีปัญหาจังซี่อันนี้เป็นอันบักส้มเขียวหวานบักส้มเกี้ยงบ้านเฮาแม่จ้าเห็นบ่ ผู้ใดพ่อใหญ่ตัดหญ้า เดี๋ยวก่อน ออกไปข้างนอกบ่ได้เพราะว่าหยังมัน มันเน็ต เน็ตมันสิหลุด ปืนตัดหน้าอันนี้หน้าบ้านยายชมพู่เด้นี่กว้างบ่ บ่เลยสแมนแตนเลย คุณพ่อใหญ่ข่อย พ่อใหญ่ข่อยก็บ่มีหยังเฮ็ด แต่ยายชมพู่กับพ่อใหญ่บ่ได้เงินรัฐบาลดอกเพราะว่าบ่ได้ตกงานไงจ้าบ่เคยเฮ็ดงานแหม สวัสดีครับมาโบกมือย่อยๆแล้ว ยายพูกับพ่อใหญ่บ่เคยเฮ็ดงานบัดนี้ก็บ่ได้เงินรัฐบาลรัฐบาลเพิ่นบ่ให้แต่ว่าเพิ่นให้เฉพาะพวกที่ พวกที่อันตกทุกข์ได้ยากอีหลีพวกที่บ่มีบ่มีอ่าเงินเจ้าของสำรองอย่างฮัลโหลสวัสดีครับ ว่าได้สิไปแต่งแล้วพ่อใหญ่ข่อยขยันบ่ ทั้งต่างประเทศเพิ่นดีเด้สิบอกให้ อุ้ยอุ้ยแม่จ๋า อืม เบาเลยจะแม่นแต่นเลยบ่ My handsome man him working garden อืม my garden นะ โอ้ควันควันเข้ามาว่าแม่นขี้เหอะขี้เหอะขี้เหอะถอยก่อนก่อนขี้เหอะขี้เหอะ บ่เลือดสิแม่นแต่นเลย กี่โมงแล้วคะยายตอนนี้บ่จ้า What time now? I don't know. About one o'clock, something like that. About twelve o'clock. ประมาณเที่ยงนี่แหละจ้าประมาณเที่ยงนี่บ่ถังขยะ ขยะก็ใส่ถังใส่หยังเรียบร้อยเห็นบ่ สะอาดสะอ้าน มันสะอาดสะอ้านมันจะบ่มีโรคภัยไข้เจ็บสิกล้วยให้เบิ่งพุ่นน่ะสะอาดอีหลีเด้ กว้างใบบ้านยายชมพู่อ่ะ อันนี้เป็นข้างบ้านกับหลังบ้านแล้วก็หน้าบ้านเบ้าเลยสมันแต่นเลย สิไปช้อปปิ้งซั่นเด้ บ่แล้วก็หาเก็บขยะเห็นบ่ข่อยบ่ได้เฮ็ดได้มีแต่พ่อใหญ่เฮ็ดอืมนะ I just say you clean in garden. I not do, only you do. เนี่ย my honey, him good man, him do everything นะเด้อสิแม่นแต่พูดน่ะแนวกวด <laughs> ข่อยเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่น the best ข่อยน่ะเป็นแบบว่าข่อยข่อยแบบว่าเป็นสามีที่ดีที่สุดในโลกเพิ่นว่าอืมเป็นสามีที่ดีที่สุดในโลกเป็นคนทำความสะอาดบ่ย้านนำลูกนำเมียเฮ็ดหมดพ่อใหญ่น่ะ อืมเป็นจั่งใดเบิ่งเอา นี่แหละสามีที่ดีบ่เลิศสะแมนแตนเลย ก็เลยลืมอ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์ก่อนจะเข้าบ่เบิ่งพ่อใหญ่เฮ็ดงานก่อนข่อยก็สิอ่านคอมเมนต์พวกเจ้าไปเนาะบ่สวัสดีค่ะยายชม สวัสดีนะคะยายชมผู้สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ บรรยากาศที่บ้านดีมากเลยเออดีดีพุ่นน่ะบรรยากาศ มันสิมีเน็ตบ่ล่ะออกมาข้างนอกบ่พุ่นน่ะอากาศสุดยอดเลยเบ้าเลยสะแมนแตนเลยอันนั้นเป็นโรงรถดอกนั่นโรงรถโรงรถบ้านกว้างใหญ่ไพศาลพุ่นน่ะไปฮอดถนนหนทางพุ่นน่ะพุ่นน่ะบ่เลิศบ่เข้ามาก่อนย้านเน็ตมันหลุด อืมเพราะเน็ตบางเที่ยมันก็ออกไปฮอดนอกบ้านอยู่บางเที่ยมันก็ออกออกบ่ฮอดแล้วแต่เน็ตเนาะจ้ะเนาะบักหำน้อย <laughs> สวัสดีค่ะ คุณยายบ้านสวยจ้ะสวยเนาะบ้านงามเนาะเพราะว่าพ่อใหญ่ดูแลดีไงพ่อใหญ่บ่ให้สกปรกเลยเด้อยู่ในบ้านยายชูก็บ่ให้สกปรกนอกบ้านพ่อใหญ่ดูแลในบ้านยายชมพู่ดูแลบ่อืมแยกหน้าที่กันบ่เลยสแมนแตนเลยใครอยู่ในสระน้ำครับ ไม่มีใครอยู่ในสระน้ำค่ะ เป็นสายเป็นสายดูดน้ำนะคะ ที่เห็นงุงวับงุงวับกับที่เป็นเงายายชมพู่นั่นแหละบ่ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่จังหวัดอะไรครับยายผู้เป็นคนขอนแก่นนะจ๊ะแต่ตอนนี้ก็มาอยู่ออสเตรเลียเมลเบิร์นนะคะ ดูแลด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะมันน้องชมบอกข้างอย่างนี้นางชมออกไปข้างนอกกับพ่อใหญ่ต้องระวัง อ๋อพากันใส่อ่าผ้าอนามัยอยู่จ้ะใส่ใส่ผ้าอนามัยแล้วก็ใส่ถุงมือเนาะจ้ะเนาะออกไปข้างนอกนะจ๊ะเนาะอายุมากแล้วค่ะ ระวังอยู่ว่าส่วนมากสิบ่ออกไปดอก อืมส่วนมากสิออกไปจะช้อปปิ้งช้อปปิ้งแล้วก็เข้าบ้านแค่นั้นจบบ่เลยสเมนแตนเลยอืมสวัสดีค่ะ สวัสดีนะค่ะมาทันแท็กสดเลยขอบคุณมาก ๆ นะค่ะ Hello from Palace. Thank you so much. The time nice. Okay, the time is two o'clock to two thirty right in Palace. Take care yourself, okay? Thank you for watching me movie and thank you for say hello to me. บ้านยายชมพูน่าอยู่จังครับค่ะน่าอยู่อยู่ค่ะ เมืองไทยประยุทธ์ไม่อะไรเลยจ้าก็เป็นกำลังใจให้ประเทศไทยชาวไทยเฮาเนาะจ้าเนาะเพิ่นน่ะพ่อใหญ่ข่อยอะแอค action หั่นนี่เอาได้ <laughs> แล้วฉันเต้นเลย action
Action นะ
action <laughs> มันหยอกเมียดีดีเลยพ่อใหญ่นี่ เป็นตาตบขี้หูไหลขึ้นอย่างนี้มาเลยใช่ไหม แตน
Give you action in a minute.
โอเคเวน
Soon.
<laughs> Soon. <laughs> No action have to far away from two meters. <laughs> พ่อใหญ่บอกว่าเดี๋ยวก่อนสิ action ให้เจ้าเร็วเร็วเร็วมัน action มาได้เด้มันต้องอยู่ห่างกันประมาณสองกิโลเมตร <laughs> สองเมตรประมาณสองกิโลเมตร ประมาณสองเมตรมันก็ action มาได้ไง <laughs> น้องแตงไทยได้เงินชดเชยไหมคะ น้องแตงไทยได้เงินชดเชยไหมคะ ตอนนี้น้องไทยไม่ได้ทำงานนะ ไม่ได้ทำงานเขาให้เงินชดเชยอยู่นะ น้องแตงไทยอ่ะอ่าไหมเขาให้เงินชดเชยอยู่น้องไทยอ่ะ ไม่ได้ทำงานนั่งกินนอนกินอย่างเดียว เพราะว่าช่วงนี้แบบว่าเขาปิดทุกอย่างไง อืม ตอนที่น้องแตงไทยทำงานไม่ได้เงินชดเชยนะแต่แต่พอไม่ได้ทำงานแล้วตอนนี้เขาให้เงินชดเชยนะ เออ จะบอกให้ แต่ยายชมพูกับพ่อใหญ่ไม่ได้หรอกเพราะว่ายายชมพูกับพ่อใหญ่ไม่ได้ทำงานไง อยู่บ้านเฉยๆแล้วก็ อ่าเขาบอกว่าถ้าเรามีเงินเงินพอดูแลตัวเองแบบว่าเงิน ถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นถ้าเรารวยแล้วเนี่ย ทางรัฐบาลเขาไม่ให้ เออพูดตรงๆเลยนะเออถ้าเรามีเงินพอกินพอใช้ไม่เดือดร้อนรัฐบาลเขาไม่ให้ไง แต่น้องไทยเป็นเด็กเป็นเด็กในวัยทำงานไง เป็นเด็กในวัยทำงานเขาก็ให้ไงไหมอืมเขาให้ แต่แต่ต้องแบบว่าอย่างอย่างเงี้ย อย่างที่ไม่มีงานทำนะเห็นไหมเหมือนกับทุกๆคนเนี่ยที่เด็กข้างบ้านห้าคนหกคนเนี่ย ที่แม่เขามีลูกกันเนี่ยเห็นไหมสมัยก่อนน้องไทยไม่ได้เพิ่งมาได้ตอนที่เขาหยุดเนี่ยแหละค่ะ ตอนที่เขาหยุดงานเนี่ย ตอนที่เขาหยุดงานเนี่ยเพิ่งมาได้นะคะ พ่อใหญ่ตลกยังจ้าพ่อใหญ่จังสี่ละจ้า เป็นคนที่ธรรมชาติน่ารักขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณสำหรับความชมนะ ค่ะฮัลโหลชมพูฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้ยายทำเมนูอะไรคะยังไม่ทราบเลยค่ะ เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะไปอ่าช้อปปิ้งนะคะ น้องแตงไทยไปไหนครับ อยู่บ้านค่ะอยู่บ้าน เพราะว่าน้องแตงไทยอ่าไม่ได้ไปโรงเรียน เพราะโรงเรียนปิดเรียนทางออนไลน์ เรียนทางออนไลน์นะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปโรงเรียนก็เลยอยู่บ้านนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำงาน เพราะว่าอ่าที่ทำงานปิดที่ทำงานปิดทั้งสองที่ก็เลยไม่ได้ไปทำงานนะคะ แต่ทางรัฐบาลเขาให้เงินชดเชยนะจะบอกให้ เออ ทุกคนที่แบบว่าที่ทำงานอยู่แล้วก็ที่ว่าว่างงานตอนนี้ตกงานพูดง่ายๆตกงานประมาณช่วงที่เขาปิดกิจการอะไรเนี่ยเขาก็ให้เงินชดเชยมา พวกรัฐบาลเขาให้เงิน เออ Good morning Good morning So nice to see you again. Yeah, nice to see you. Take care yourself, okay? I not hear from you for a long time. Thank you so much for say hello to me. Take care yourself. ที่นี่ตอนนี้เฮ้ยไม่ร้อนเขาออกมาข้างนอกเห็นไหมแดดแสแลนี่แดดแสแลก็ไม่ร้อน ไม่ร้อนจริงๆนะแบบอากาศดีเห็นไหมทำเสร็จก็เป่าอีแม่จ๋าเห็นไหมเห็นไหมพ่อใหญ่ดีนะเห็นไหมเป่า เป่าออกไปถนน แล้วทีนี้พวกอ่า อ่าเขาเรียกอะไรนะรัฐบาลว่าแม่นอะไรเขาเรียกอะไรนี่ที่ที่เขา เศรษเศรษฐกิจ เทศกิจแม่นบ่เทศกิจหรืออย่างเนี่ยที่เขาทำความสะอาดถนนเนี่ยเขาจะมาดูดฝุ่น เขาจะมาดูดฝุ่นเนี่ยเขาจะมาดูดฝุ่นในถนนเห็นไหมพ่อใหญ่ก็เป่าเป่าออกไปในถนนเขาจะมาดูดฝุ่นของเขาเองเห็นไหม ทำความสะอาดสะอาดสะอ้านเลิศสะแมนแตนเลยค่ะ อืม ออสเตรเลียดีมากเลยค่ะ โชคดีน้องชมและบ้านสวยมากสะอาดจริงๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจะสำหรับคำชมนะ ค่ะ Hi, you must speak English a bit more. Thank you so much. Sometimes I speak English and uh, my fan, uh, I have I have uh, my fan Thai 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 people, right? My fan club Thai people. Sometimes I speak English, they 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 don't like it, you know. So and then I'm Thai people. <laughs> I speak my language, but sometimes I speak English. Uh, not angry me, not be upset. Okay. Love everyone. Thank you for say hello to me. Okay. Thank you very very much. ยายชมพูน้องอายุเท่าไหร่คะยี่สิบค่ะ น้องน้องแตงไทยอายุยี่สิบนะคะยี่สิบค่ะ ชีวิตมีแต่ความสุข เนี่ยทางออสเตรเลียนะ ถ้าแบบว่าลงเอ่ออย่างเขาปิดเนี่ยเขาปิด เขาปิดกิจการหรืออะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าทางรัฐบาลเขาก็มีเงินชดเชยให้คนที่ตกงาน มันก็ไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่มันก็มีพออยู่พอกินนะคะ อืมนะมีพออยู่พอกินรัฐบาลเขาช่วยเต็มที่นะคะ ที่ต่างประเทศที่อื่นเหมือนกันรัฐบาลเขาช่วย ไม่เหมือนเมืองไทยบ้านเราเนาะเมืองไทยบ้านเราก็สู้ๆนะคะอืมก็เป็นกำลังใจให้คนไทยเราทุกๆคนที่ตกงานที่ไม่มีอ่างานทำที่แบบว่า เอ่อรัฐบาลไม่ช่วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านมีความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยรวยมีโชคมีลาภขอให้ถูกเลขถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกๆคน ถ้าไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ขอให้ถูกรางวัลน้อยๆได้พออยู่พอกินกันไปนะคะ ก็กลับไปอยู่บ้าน บ้านอีสานบ้านเกิดเราก็จะคงจะมีพออยู่พอกินเนาะมีข้าวในยุ้งฉาง มีปลาแดกปลาจ่อมให้เรากินนะคะ ก็ไม่ต้องไปเครียดซีเรียสอะไรกันนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ มีอะไรเราก็กินกันไปอย่างว่าแหละ ยายชมพูอยู่ออสเตรเลียก็กินปลาแดกเหมือนกัน กินข้าวเหนียวปลาแดกปลาจ่อมมันขาดไม่ได้ค่ะปลาแดกปลาจ่อมนี่เอาพิซซ่ามาให้ยายชมพูก็ไม่กินนะยายชมพูชอบกินอันนี้ที่ตากผ้ายายชมพูเห็นไหม เห็นไหม แต่อยู่ทางออสเตรเลียมันก็ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินมันไม่ไม่ได้แบบว่า มันไม่เดือดร้อนมันไม่สบายใจเรื่องเงินมันก็โอเคไงคะมีอะไรเราก็กินกันไป เราไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินอย่างยายชมพูครอบครัวยายชมพูอยู่เงี้ย เนี่ยเห็นไหมบ้านหลังใหญ่หลังโตที่กว้าง ไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินเราก็อยู่สนุกสุขสบายเงี้ยเนี่ยบ้านเรือนเราก็ไม่ได้ไปผ่อนใครไม่ได้ไปเป็นหนี้ธนาคารบ้านเราเองเราซื้อเงินสดไม่ได้ผ่อนไม่ได้อะไร ไม่ได้เป็นหนี้ใคร มันก็โอเคไงคะอืมไหมมันก็โอเคมันก็อยู่ได้ อันนี้แมงกินเห็นไหมแมงกินดอกไม้เห็นไหม อืม แมงกินดอกไม้เห็นไหม อืม ไงก็เอาใจช่วยกันนะคะ เนาะแมนบอคอยเว่าถึกบอ เบยบ้านสวยมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะค่ะสบายดีค่ะ บ้านสวยดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะค่ะบ้านงามบ่นั่นที่เป็นห้อยตรงตองตองแตงนั่นห้อยตรงตองแตงแตงซื้อมาจากอ่า ซื้อมาจากสมุยซื้อมาจากเมืองไทยนะ ที่เป็นหอยไหนไหมจะให้ดู จะให้ดูบ้าน จะตั้งมาแบบนี้ใช่ไหมตั้งมาแบบนี้ บ้าน <laughs> บ้านพจมานสว่างวง <laughs> ใช่ไหมแต่เลยบ้านพจมานสว่างวง <laughs> พูดน่ะ ผู้ใดว่ายายชมพู่เป็นขี้ข้าผัว มาเบิงเอานี่ <laughs> มาเบิงเอายายผู้อยู่สุขสบายกระดอกกระแด่ปฏิโท <laughs> บอกงานการบ่ต้องเฮ็ดหยังเออกินกับนอนอย่างเดียวผัวเฮ็ดงานพุ่นน่ะงงงงงพุ่นน่ะ เออ ผู้ใดสั่งมาว่ายายผู้เป็นขี้ข้าผัวคักแท้ ว่านี่บักหำน้อย <laughs> ยายอู้เมืองยายอู้กำเมือง โอเคเจ้าก็พ่อแล้วพ่อหลวงน่ะพ่อหลวง อืม พ่อหลวงเนี่ยเปิ้นว่ายายชมพู่เป็นคนใจผัวน่ะใจกะใจผัวใจผัวทำงานเจ้าเนาะแล้วสมัยแต่เลยเบา <laughs> ออกมาข้างนอกแล้วนะนี่เห็นก็ เน็ตเน็ตอย่าเพิ่งรู้นะจะมา เอ่อเอาบ้านให้ฟอนเห็นก็เห็นมา ออกมาข้างนอกเลยนะเห็นปะ ว่าบ้านสวยก็ อันนี้เป็นพื้นที่ของอีสานนะ บ้านพจมานสว่างวงสวยปะ อ๋อ เลยก็ เลิศก็ <laughs> บ้านมันมันกว้างนะมันยาวตั้งแต่นี้ไปถึงปุ้นแล้วนะเออบ้านมันงามนะจะบอกคือก็บ้านสวยนะบอก <laughs> คนก็สวยนะไม่ใช่สวยแต่บ้านนะเนี่ย ล้อน้องตังไทยไง <laughs> น้องตังไทยไอ้อู้กับคุณครูอู้กับโรงเรียนอยู่จะไปช้อปปิ้งกันไงจะไปช้อปปิ้งกับน้องตังไทยสองคนมันนี่งามแต่งามดอกไม้ก็งามมันก็ ดอกไม้ก็เอามาปลูกใหม่ปลูกได้ประมาณสามติดพระเจ้านี่สามติดหรือสองติดประมาณเนี่ยมันก็มันขึ้นมามันก็ ก็มันขึ้นมา ขึ้นมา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 เลยเห็นก็เห็นก็ อืมเอาตัวนี้มันก็ขึ้นมาเห็นก็ ก็ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเลยเห็นก็ <laughs> เลือดจะมันแต่น <laughs> เลือดก็เลือดก็ อืมก็ ไปแอวพะเยาเมือง ไปเอาไปแอวพะเยา โอ้แบตหมด ไปแล้วนะแบตหมดแล้วไปแล้วนะ ไปแล้วไปแล้วแบตหมดแล้วพูดเก่งจังน่ารักด้วยขอบคุณเจ้านักนะเจ้าเนอ ไปแล้วนะแบตหมดแล้วนี่แบตหมดแบตมันเตือนแล้วเจ้าเนี่ยโอเคพอกันไหมคลิปหน้านะเจ้าเนอบ๊ายบาย